ห่างกันแค่ไหน เขาสมหวังกันไว้ รักยังได้บูชา เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป ขอบน้ำควางหน้าขอบฟ้าควางกันบุพเพยังสรรประสงค์ให้ได้พบ สบรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักยังได้บูชา
เสน่ห์ของเรื่องวนิดาเหรอคะแอฟคิดว่าอยู่ที่ เสน่ห์ของละครไทยของเป็นเสน่ห์ของละครรักของไทยสมัยก่อนนะคะ คือ มันดูนุ่มนวลดู ละมุนละม่อมแบบเขาเรียกอะไรคะมันดูละไมอะแบบยิ้มดูไปยิ้มไป ไม่ได้มีอะไรรุนแรงไม่ได้ เรื่องนี้มันจะไม่ได้แบบไม่ได้รักกันรุนแรงโอ้โหรักมากจะเป็นจะตายหึงหวงหรือว่าไม่ได้ทะเลาะกันตบตีรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอฟคิดว่ามันเหมาะกับ ทุกๆคนที่จะดูได้ดูไปยิ้มไปไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพรวมทั้งเรื่องของละครเรื่องวนิดา ผมต้องยกความดี ให้กับพี่ดานะครับที่พี่ดา มองแล้วก็ casting คน ตรงตามบุคลิกในบทที่ได้เขียนเอาไว้ ผมเชื่อว่า คนต่างๆที่ได้มาถ่ายทอดเป็นตัวละครนั้นๆเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ที่จะทำให้ละครเนี่ยกลมกล่อม แล้วก็ประกอบกับความสวยงามของฉากของสถานที่ ของ การแต่งตัว ของเครื่องแบบ ของ ในเรื่องของงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้า ฉากเต้นรำ แล้วก็ด้วยเรื่องนะครับที่มันชวนให้น่าติดตามว่า ทำไม ผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนนี้ และวันหนึ่งทำไมถึงเปลี่ยนใจไปรักผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งในระหว่างทางเนี่ยครับมันจะมี step ความการพัฒนาการของตัวละครของเรื่องต่อไปและ มันก็จะเหมือนกับเป็น เมื่อได้ชมแล้วเนี่ย ผมว่าจะทำให้ มันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับ ไม่เครียด <laughs> คือดูเพื่อความบันเทิงได้ครับ
อย่างแรกเลยคือความละเมียดละไมด้วยความเป็นพีเรียดค่ะ มันก็จะมีความสวยงาม ความอ่อนหวานของธีมของพีเรียดอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่จะว่าดูแล้วอย่างที่บอกว่าดูแล้วจะต้องยิ้มดูแล้วจะรู้สึก happy เวลาแอฟกับติ๊กเล่นเข้าด้วยกันบางทีเราดูเราก็ยังแอบยิ้มคือมันจะดูเพลินๆก็คือจะมีทั้งความโรแมนติกมีทั้งความสนุกสนานจากตัวรอบข้าง มันก็จะมีความซึ้งมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะว่าเป็นละครที่ดูแล้วมีความสุขค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังอะค่ะ ไม่ผิดหวังเพราะว่าเนื้อเรื่องละครก็ดี บทก็ดี และการแสดงทุกคนทำงานเต็มที่ แล้วคิดว่าละครในลักษณะนี้นะจะพาเรากลับไปสู่อดีตที่สวยงาม ทุกอย่างนะภาพที่เห็นนะ ดูแล้วมันชื่นใจ ดูแล้วมันชื่นใจ แล้วก็จิตใจผู้คนนะคะ ทำให้รู้สึกว่า เราได้ถอยหลังกลับไปในยุคแบบนั้นนะมีความสุข
ใช่ พี่ว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแตกต่างกันไปนะ เราทำเวอร์ชันใหม่เราก็ไม่ต้องไปเทียบกับเวอร์ชันเก่านะคะ แต่สำหรับเวอร์ชันนี้พี่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้อง ติดตามชมและคอยดู เพราะมีความน่ารักและมีความหวาน
ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูละครเรื่องวนิดากันเยอะๆ แล้วมีความรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่น่ารัก ท่านจะได้เห็นตัวละครที่สวยงามในเสื้อผ้าที่สวยงามบรรยากาศที่น่าดูไปหมดเลย ก็คือแสงสีต่างๆเนี่ยดูแล้วเพลินตาเพลินใจเป็นอย่างยิ่ง เนื้อเรื่องก็ไม่เยินเยอยืดยาดมีความสนุกสนานตามยุคสมัยนี้ และที่สำคัญตัวละครทุกตัวที่เล่นละครเรื่องนี้ตั้งใจมาก แล้วมีความรู้สึกว่าเราคัดเลือกมาเพื่อให้เข้ากับ character ของตัวละครในเรื่องวนิดาเป็นอย่างยิ่งมันก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็รื่นรมย์ไปกับการชมละครเรื่องวนิดาด้วย ก็ขอให้มีความสุขกับการชมละครเรื่องนี้มากๆนะครับ
โอ้โหกินใจครับ
อิ่มในความละเมียดละไมของละครเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะพี่บีมค่ะแม้และนอกจากนักแสดงนะคะที่เราเห็นกันทางหน้าจอเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ก็ยังมีบอยพิษณุนะคะก้องสรวิทย์เจ้าจ๋ายพิมรตาแล้วก็แป้งพัสชนร่วมแสดงด้วย
คืนนี้ต้องติดตามนะครับ หลังจบสวยเลิศเชิดโสดได้ชมแน่นอนกับวนิดานะครับ